นะตูน
ไอ้เชี่ย กดอะไรวะ
แค่กำจัดด้วยดอกยา
กดแค่กำจัดเดี๋ยวดอกยาโดนตบนะเต้งนะ
ตายแล้ว
กดให้ยันหมออ่ะไอ้เหี้ยดูดิ สุดจัดอ่ะ
เรื่องจัด
น้องเอ้ยลืมแม่งเอ้ย ลืม
ไม่เฮ็ดเอ้า
ไม่มีมอไซค์
ไปครับ
วินเทอร์เฟลอะ
สวัสดีครับไปดีครับมาตามผมมาครับ
ครับ
เอาใครกดยาป่าให้กูวะเนี่ย กูไม่แพ้ พวกมาไม่ได้กู
เปล่าที่กูที่กูตั้งตายตัวแรกเพราะมันเป็นแผนเว้ย
โอ้โหโอ้เฮียยิงสี่หมื่นหก
นี่เนี่ยสวยพี่เห็นที่ยังเป็น
อ่ะกูว้าไปแกไอ้เฮียกูก็คืนเลย
ลุยพี่กิม
ลุยยุ
ตีหมอชิวเลยนะพวกมึงนะ เด็กเปรต ดาบเวร ตายทั้งพี่
ไม่ทันพี่หลังว่ะ
พี่หลังเร็วกว่า
บ้านไม่มีใครตีเลย
พี่ตีอยู่พี่ตีอยู่แต่ตาย
ตายเคตาย
ทำไมวะไม่เลือดแค่นี้เองวะ
พี่ช่วยด้วยพี่พี่ช่วยผม
เฮ้ยช่วยแล้วช่วยแล้วช่วยแล้วเออนั่นแหละโดนไอ้เหี้ยสะท้อนได้ไงวะ
ปั้นปั้น
ช่วยกลางหน่อยกลางไม่มีเลย
ไม่มี กลางแล้ว
พี่
ผมว่าอยู่ครับผมมาบ้านอยู่ครับ
หมอใหม่พี่
ยังไม่ได้ปั้นเลย
เฮ้ย
ผมเอาบ้านอยู่
ไปตีฮัลโหล
เดี๋ยวตีอยู่
พี่ตีอยู่แต่ไม่มีคนมาตีเลย
เนี่ยมันอยู่ตรงกลางหน้าบ้านเรา
เฮ้ยใครตีกูข้างหลังอ่ะ
โอ้
บ้านมันไม่มีใครแล้วนะไม่ต้องเข้ามา
ปันแตกปันแตก
บ้านเราหลุด
ตีหมื่นห้าไปดิสัตว์ ผมเล่นบ้านเองผมเล่นบ้านอยู่คนเดียวเลยผมเล่นบ้านอยู่คนเดียวเลย
โอ้โห
ถอยโด่งถอย
ตาย
เฮียตัวเสือกนี่เยอะจังเลยสัตว์ดูดิกั้งยิงฟรีอ่ะ
ต่อยมอยล็อกกู
ทวนกันนะทวน
ไม่เห็นไหมลูกผู้ชายเขาดวลมีดกันอยู่มึงจะมาหลอยหลังนี่ชิบหาย
โอ้โห
เอาไว้เราไว้โด่งเราไว้พี่กำลังไป
โอ้โหเหี้ยเลยพอดีเลย
ตายได้ควายอี
ดาบไปวางดาบวางหลุด
เอ๊ะหมอยืน
ดาบหลุดหนึ่งดาบหลุดหนึ่งเดี๋ยวเอาเองเอาให้
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เอาปั้นอ่ะพี่เอาปั้นเสร็จเดี๋ยวพี่ไป
โอเคโอเค
โดดอีก
ได้ปั้นละได้ปั้นละ ไอ้โดงโดงโดงล็อกดาบไว้
อืมโดนซ้อนไอ้เหี้ย
ตาย
วิสตอร์
เฮ้ย ตีเลยน้องกูวะนี่ไงตีน้องกู
นี่พี่ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ไหนวะ
โอ้ย
ใช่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 โบใช่ใช่
เฮ้ย
ยิงยิงกูดิ
เฮ้ย
ไม่ต้องออกจากบ้านพวกมึงนะบอกเลยไล่แต่ป้าป๋าอยู่นี่แหละไม่ต้องไปเล่นกับตัวอื่นหรอกตัวอื่นเขาโหดที่อย่ากูกาก
อ้อยโดนล็อก
ติดพี่เสริม damage อยู่
โอ้ย
แดงหมดแดงหมดแดงหมด
ไอ้เหี้ยเอ้ย
หมดธรรมะพวกมึงก็ตีตายแต่กูนี่แหละ
แล้วทุกคนทิ้งกูไปหมดแล้วกูจะรอดเหรอ
ดาบดาบเข้า
เราเชื่อว่า
โอ้ยเฮียเอ้ยสะท้อนตาย
อุ้ยติดพิษตาย
สวบตัวไปสองไอ้ที่
เฮียโดนสวบหลับเลยกู
พังหมดพังหมด
นี่กิมชอบไปไม่รอ
ไปไปไปออกมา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 
เราเกิดไม่พร้อมกัน
นี่กิมไม่ให้เสียงอ่ะไม่ให้สัญญาณเลย
เอาใหม่ใหม่ทำข้างก่อน
เฮียสองทุ่มหรืออัดคลิปแม่งมันหายเฮ้ยมีนินพิษไหม
เอ็มมายัง
มาแล้ว
เฮ้กำลังออกจากบ้าน
โดนยิงฟรีนะ
บ้านเลย
สองตัวละ
บ้านโล่งครับบ้านเราโล่งบ้านเราโล่งบ้านเราชิว
มันจะได้แบบว่าอยู่ที่ผมไง
เออไอ้เหี้ยกูโดนอะไรอีกแล้ว
เฮ้ยช่วยพี่ลัง
ไอ้กั้งมันยิงฟรีหน้าหีเนี่ยสัตว์
ทวนไอ้สัตว์ทวนเขาอยู่สู้
แกแล้ว
วิ่ง
ดาบเข้ามาแล้วดาบรถดาบรถ
โอ้โหโดนลุมถึง
ไป
ไม่ไง
ไปกิมไปกิมข้างหลังนะเต็มเลยมาละ
ไงมายัง
มาแล้วเนี่ย
บ้านเชียร์ปะ
เราต้องรอดเราต้อง
โอ้โหโดนสะท้อนตาย
เอ้ย
ทอนไอ้เหี้ย
สอน
ไอ้
ขึ้น damage ทอนแสนกว่าเลย
นี่
พี่กิมโดนอะไรตายวะ
จิตเตะจิต
เหี้ยทอนเป็นแสนเลยเหรอวะ
แสนเลยว่ะ เอส เค
เป็นแสนเลยเหรอพี่
แสน
โอ้ฟีเหี้ยตีไฟนี่นะกูร้อย
ห้าหมื่น
ไม่ก็ไม่ก็
สี่หมื่น
นี่น้องกูไปด้วยรอบนี้
โอ้โหโดนแท้
กิมข้างหลัง
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวต้องเทนนี่
เอาเอาเอา
ไม่ดีดอีกแล้ว
ปอแตกแล้วเหี้ยสะท้อน
ไปไปไปออกไป
ไอ้สัตว์นี้มันติดต่อ
เจมายัง
โอ้โหกูเจอฮันคูณสี่หมื่นห้า
เจมายัง
เราอย่าไปพอดงพอวงดาบเยอะ
แป๊บนึงพี่ผมเล่นเมื่อกี้ผมเล่นปั้นอยู่
บ้านบ้านปล่อยเลยผมกับพี่เต้งสองคนพอดาบอ่ะบ้านอ่ะพี่เต้งมาพี่เต้งมา
หมอย
เดี๋ยวนะพี่กำลังเกิดพี่กำลังเกิด
โอ้ย
ไหนวะโดง
บ้านซ้ายมือสองตัวเลย
มันยิงไม่ค่อยจะออกว่ะ
ไอ้เหี้ยกูตี
ไม่ไงแตก
คนอื่นเล่นปกติเลยผมเล่นในบ้านเอง
เหนื่อยมากติดบวกสอง
ตั้งแต่ปรสิต
โอ้โหแล้วกูตีสิบสองไอ้เหี้ยมึงก็ตีสิบสองกูเก่งเกิน
มาดินี่โฉบแล้ว หลบไป
เอาเหี้ยไม่ตายเลย
ในบ้าน
ซ้าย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  ขวาขวาขวาต่อขวาต่อขวาต่อ
ไม่ไง
สวยสวย
เฮ้ย ใครวะเนี่ย
พวกเดียวกันพวกเดียวกันพวกเดียวกัน สีฟ้าเหมือนกัน
ครับครับอือ
ทำไมกูไม่มองกั้งเป็นเป้าหมายแรกวะกูต้องไม่มองไอ้หลามไอ้เหี้ยให้ค่าขนาดนั้นเลยวะ
นั่นน่ะสิ
ไอ้สัส
เรามัน
ล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้
ไอ้เหี้ยโดนล็อก
ไอ้เหี้ย
เลย
แตก
บางบางเดินทัน
ไม่ต้องพูด
ตั้งหมด
มา
โอ้
เรามัน
ตายดิ
สวน
กลางยังเดือด
โอ้
วานมา
เหี้ยแม่ง
วานมา
ข้างในบ้านอ่ะปล่อยเลยเดี๋ยวพี่อยู่กับโด่งเอง ไปไปไป
ข้างอยู่เดี๋ยวพี่
อ่าซ้ายมือตัวหนึ่งซ้ายซ้ายมือซ้ายมือ
เหี้ยข้างกู
ข้างอยู่ในบ้านพี่กินซ้ายขวามีหมดเลย
ไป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  ตายแล้วมันตายแล้ว
ข้างแล้ว
หมอให้หน่อยครับ
สวย
แป๊บนึงนะครับ
หมายก็
สัตว์แม่งชอบ
หมอเราติดแล้วหมอเราติดแล้ว
โอ้โหไม่ถึง
สวนไอ้เหี้ยไม่โดนสิ
โอ้โหกูโดนอะไรวะเนี่ย ตาย
ช่วยอาโนหน่อย
ก่อแตกก่อแตกพี่อาร์ม
สวย
ไอ้เหี้ยโดนที่ตัดนี้
น้องกูได้ความเลย
สี่สิบห้า
เต้งพี่เต้งพิษพี่
ปิดแล้วปิดแล้ว
อีกทีพี่อีกที
โอ้ยเฮียถอยถอยไอ้กูเฮีย
นี่ไงเรา
กูโดนอะไรอีกแล้ววะ
โดน
สองตัวเอากูลงเฉย
โอ้โหขึ้นสนองขึ้นสนองรัวเลยเฮีย
พี่ตูนพี่พี่
คู่อะไรบอกนี่ คามแบบไอเด็กสัตว์
โอ้โหดาเมจ
เหี้ยปวดแข็ง
ไอ้หัว
มึงนี่ก็แข็งดีจริงเวน
นี่ ตาย
บ้านหลุดนะบ้านหลุดนะ
บ้านหลุดมีตัวหนึ่ง
สองตัว
ถอยมาถอยมาถอยมา
ไงกั้ง
อะไร
อืม
โอ้โหกูแตกไอ้สัตว์เอ้ย
ตาย
ไอ้เหี้ยปั๊มเลยอ๋อไอ้เหี้ยลืมกดกล่องเออก็ไปปั๊มไม่
โอ้โหอะไรวะ ยากิ skill เร็วกว่ากูอีก เร็วกว่ากูปั๊มเลือดอีกห่าเอ้ย
ดาบเข้าบ้าน
ตบหลับไม่ได้ใช้
ต่อย
นี่ไง
กลางวิ่งแล้วนะ
ไอ้กั้งยิงฟรีเหรอ
ไอ้โดงโดงโดงล็อกมัน
มันฟรีจัดเลยมีแต่คนมองข้ามมันเหี้ย
ตายถ้ามึง
ร้อย
ไอ้เหี้ยร้อยเดียวเนอะ
ตรงกลางอ่ะมาช่วยกลางคนเยอะ
พี่แต้มมันจะตามทันแล้ว
มึงเข้าบ้านจากตาบาทีมเลย
กำลังเข้าแล้ว
โอ้เนี่ย
เอ้ยแล้วกูติดอะไรตุกตักตุกตักเลย
สะท้อน
เฮ้ยแต้มแต้มเดี๋ยวแค่สิบเองนะ มันนำแล้ว
ตาย
ปั้นดูปั้นดู
มาได้ผมเก็บได้สามสี่ตัวข้างในเมื่อกี้
หมอกำลังจะหมดชุด
เติมกลางเรื่อยๆเติมกลางเรื่อย
ตูม damage ระเบิด
สวนนู่นสัตว์เลย
โอ้โหแล้วกูมาหยุดหน้าทวน
เอออ้าวเหี้ยตายได้ไงไว้สัตว์
เลย เว้ยแม่งดาบสองคมมึง ยากิ
ลงลงลงเขาไปก่อนเพิ่มตัดเลยโดน
เออ
โอ้ยบอก
ผมต่อยไปถึงห้าแล้วพี่แล้วเมื่อกี้
หมอหมดทั้งหมด
ปั๊มเลือดไม่ได้
เกิดหมอหน่อยนะ
มันเอาปั้นกันอยู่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 
สองร้อยเอง ดาบเข้ารัวๆเลย
อ้าวเหี้ย
ๆโอ้ ย
สวนลูกมันไอ้หมอย
แต่มึงแล้วแต่พวกมึง
ไอ้เหี้ยฮะ
กลางไม่มีใครเลย
มามากลางหน่อยมาเอาเอาปั้นหน่อยปั้นหน่อย
ปั้นมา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 
แต้มน้ำแต้มมันน้
เอาปั้นเอาปั้นเอาปั้นปั้นแตกก็นำแล้วเนี่ย
ดาบเข้า
โอ้ยเหนื่อยว่ะ
ดาบนั่นคือสยองไอ้เหี้ยโอ้ยทวนแข่งกู
โด่งออก
กดแก้ไม่ทันพี่กดแก้แล้วไม่แก้ให้เมื่อกี้
มีดาบเข้าบ้านอ่ะใครตายเกิดบ้านเลย
ำปั้น
ปั้นมันเกิดนะปั้นมันเกิดแล้วนะ
อ้าวเหี้ยวิ่งผิดทาง
ตายแล้วตายแล้วไปไปไปออกไป
โอ้เหี้ยสิบสองดีจัด
สวยถือว่า
บล็อกปั้นมันไว้อะ
เอ้ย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 รอด
ดาบเข้าบ้านสองตัว
โอ้โหติดเกาะ
อื้อหื
โอ้
อพิน skill มันเร็วอ่ะ
เอ้ยพินอีกแล้วไอ้สัตว์
พิน skill มันเร็วเฮียเอ้ยมันตีไม่ถึงเลือดแต่แม่งตีเร็ว
มันยังไม่ได้ตีเลยเหี้ยมันสะท้อนผม
โอ้โห
พินยิงแม่นจัดนะเกม
ปั้นเราเกิดอ่ะ
มีดาบซ้าย มีดาบซ้ายดาบ
ตั้งตาย
ปั้นปั้นปั้นช่วยตีปั้น
ตั้งตาย
มันนำแล้ว
เห็นกลางปะกลางแบบว่า
ปั้น
ฟรีตลอด
เฮ้ย
ตั้งสามหมื่นเอ็ดไม่ตายอ่ะเมื่อกี้
ตายตายบ้านตายบ้านเคลียร์บ้านเคลียร์
โอ้ย
เฮียอะไรวะสามหมื่นเอ็ดไม่ตายได้ไง ถามก่อน
แข่งอีก
โอ้โห
อ๋อกูแข็งอือหือ
อีกสองนาทีเองเนี่ยไปละ
สองนาทีนะ
เข้าบ้านละ
หมัดต้องเข้าบ้านเลยอะสองตัว
กินมาฟ้าบ้านมากินมาสองนาทีท้ายแล้วอย่าให้มันปั๊มหัว
ไม่ต้องไม่ต้องเกิดหมอแล้ว
หมอมันต้องเกิดแล้ว
เข้าบ้านมันเลยพี่ เข้ามา
เอาแล้วอยู่ในบ้านเนี่ย
หมอมันมีเยอะอยู่
โอ้
หมัดหมัดกับแม่ก็พอไป
ไอ้เหี้ยใครตีกูวะอ๋อ
ล็อกไว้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 ตาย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 
มันเกิดมันเกิดมันเกิด
เดี๋ยวรีบซอยปั้นรีบซอยปั้นนี่มาก่อนเลย
มาปั้นหน่อยเร็ว
ส่งมาตีปั้นส่งมาตีปั้น
ไปหนึ่งหนึ่งหนึ่งไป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 เออสวย
แข็งแล้วนะ
มึงเฝ้าบ้านนะ
เห็นกลางปะ
เอาทวนมันเอาเอาไอ้เหี้ยทวน
ไม่มีนะ
เฮ้ยสี่หมื่นห้าไม่ตาย โอ้โห
เออกลางเร็วกลางเร็วกลางเร็ว
โดนแล้วไหมเออแตก
มันถอยไปเอาปั้นมันถอยไปเอาปั้น
อย่าอย่าให้มันได้อย่าให้มันได้
เดี๋ยวเอาหมอวิ่งหนีก่อน
พี่เจออกไปเลยพี่เจออกไปเลยเล่นปั้นเลยเล่นปั้นเลย
พี่มาดูลูกแก้ว
เอาหมอวิ่งเข้าป่าไผ่ไปเลย
เอาเราเกิดป้าเราเกิดมามามา
โอ้เหี้ย
รอบนี้ได้ปั้นชนะโหแต่มันอยู่กลางกันหมดเลยอะเราอยู่ไหนกันหมดอะ
เอ้ยมาช่วยหน่อย
ผมวิ่งบ้านมันอยู่
อ๋อ กูแตกกันเนี่ย
แพ้แพ้ช็อตนี้แหละ
ไม่แพ้ไม่แพ้
เอ้ย
เราอยู่ไหนกันนะเราอยู่ในบ้านมันเหรอ
ไม่ในบ้านมันไม่มีใครเลย มีแค่ผมกับเกม
เนี่ยมันอยู่ตรงกลางเราเต็มเลย
มันให้
กำลังเดินไปช่วย หมอไม่มีแล้วเกม
จบชนะ
เออ
อยู่
เหี้ย
เออ
หนีหมา